อ่าก่อนอื่นก็ขอนะฮะกล่าวคำว่าสวัสดีนักเรียนนะครับ มัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะในส่วนของวิชางานอุตสาหการนะครับ จากขยะรีไซเคิลของเรานะครับ ครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะครับ อย่าลืมนะฮะว่าเมื่อสิ้นสุดวิชานี้นักเรียนจะต้องนะครับมีชิ้นงานให้ครูนะครับสำหรับใบงานวันนี้นะครับคำสั่งนะฮะให้นักเรียนศึกษาสิ่งประดิษฐ์นะครับ จากขยะรีไซเคิลที่นักเรียนสนใจนะฮะบอกคุณสมบัติขยะที่นักเรียนจะนำมาประดิษฐ์นะครับว่ามีคุณสมบัติอย่างไร มีข้อดีหรือข้อเสียเนี่ยอย่างไรนะครับพร้อมทั้งวาดภาพชิ้นงานที่นักเรียนสนใจนะครับ แล้วก็ไอชิ้นงานนี่แหละนะครับ นักเรียนจะเอาไปลงมือประดิษฐ์นะครับ แล้วก็มาส่งครูนะครับเป็นคะแนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นักเรียนอาจจะศึกษาจากนี่ก็ได้ฮะ ศึกษาจาก YouTube ก็ได้นะครับ โดยที่นะฮะ YouTube ก็จะพิมพ์คำว่าขยะรีไซเคิลจากขยะรีไซเคิลการประดิษฐ์ชิ้นงานแบบนี้ก็ได้นะฮะ มันก็จะมีตัวอย่างให้เราสามารถที่จะดูได้นะครับ เช่นเราดูตัวนี้เนาะตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น สามสิบสี่ ขยะรีไซเคิลนะฮะ อัจฉริยะนะฮะแฮกจากสิ่งที่คุณมีที่บ้านนะครับ สามสิบแปด นะครับ สามสิบแปด นะครับ เคล็ดลับในการรีไซเคิลขวดพลาสติก อันนี้ก็จะเป็นงานประดิษฐ์นะครับจากรีไซเคิลนะครับ โอเคนะฮะ อย่าลืมนะครับทำส่งนะครับก่อนทำงานทำส่งก่อนเอ่อทำส่งภายในอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะฮะส่งงานครูด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ส่งเนี่ยส่งด้วยนะ โอเคนะ เท่านี้แหละสวัสดีครับ